I'm a beautiful girl. 난 beautiful girl.
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจุ๊บจะออกไปข้างนอกกับจิ๊บค่ะ แต่ว่าตอนนี้รอจิ๊บอยู่ข้างล่างคอนโดค่ะ ก็เลยจะมาทำวิดีโอ เพราะว่ามีเวลาว่างไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นจุ๊บนานเนาะตอนนี้ว่างก็เลยจะมาทำวิดีโอค่ะ คือมีคน request มาเยอะเลยเกี่ยวกับการแต่งหน้า look everyday look อะค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแต่งให้ดู แต่ว่าจะมาบอกว่าทุกวันนี้จุ๊บใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างในเวเอ่อแบบประจำวันที่หยิบมาใช้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะทำ everyday look นั่นแหละ แล้วก็จะบอกว่าตัวไหนที่มัน ดียังไงเพราะว่าแล้วก็หยิบมาใช้ทุกวันเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันดียังไงแล้วก็มีคุณภาพยังไงเพื่อใครที่อยากจะได้เครื่องสำอางที่แบบใช้ได้ทุกวันแต่งได้ทุกลุคอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไปลองหาซื้อกันดูอย่างเงี้ยค่ะเผื่อว่า จะได้มีเครื่องสำอางที่สามารถใช้กับ everyday look กันได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เอาอะไรมาอวดกันบ้าง โอเคค่ะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวขอ เปิดแสงเข้านิดนึงเพราะว่ามันมืดนะคะ โอเค สว่างขึ้นมานิดนึงใช้ได้ เริ่มอยากเอ่อเริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกที่ลงไปบนหน้าเลยหลังจากที่บำรุงผิวแล้วก็คือตัว primer ค่ะ ตัว primer ก็จะใช้ตัวเดิม วันนี้เปลี่ยน location นะ จะได้ไม่เบื่อกัน พอดีว่างก็เลยมาถ่ายในรถนี้ค่ะ อันนี้เป็น primer ตัวเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นเอ่อของ Make Up Forever ค่ะ คือจุ๊บจะใช้ สอง อันเนาะ ก็จะมีเบอร์ ห้า กับเบอร์ หก ค่ะ คือสีฟ้ากับสีออกเนื้อเนื้อค่ะ ถามว่าทำไมใช้ สอง ตัวนี้ก็คือมันยังไม่หมด แล้วก็คนขายเขาแนะนำว่าควรจะใช้คู่กัน สอง ตัวจะทำให้กระชับรูขุมขนแล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใส แต่ถ้าถามว่าคุณภาพเป็นยังไงดีไหมก็โอเคอะธรรมดาไม่ได้ Amazing คือเนื้อมันไม่ได้เป็นซิลิโคนนะคะ เป็นแนวให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ก็คือเวลาทาไปหน้าก็จะไม่ได้รู้สึกลื่นแต่ว่าอย่างใดก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนยังใช้ตัวเดิมอยู่เนาะตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นรองพื้น รองพื้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น everyday look เนี่ยส่วนมากจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าไม่ค่อย คือขี้เกียจจะเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้ฮิตตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น บี บี ครีมค่ะ ตัวนี้เป็น บี บี ครีมของ Etude เห็นไหม ก็คือข้างในมันจะเป็นตัวอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนะ มันเป็นรุ่นเนี้ยที่มันมี เอส พี เอฟ สามสิบ ตัวใหม่มันจะเป็นฟองน้ำอันนี้มันจะเป็นหัวแบบเนี้ย แล้วเราก็ปั๊มเอาอย่างเงี้ยค่ะ ปั๊มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็สำหรับตัว บี บี ตัวนี้ที่ชอบเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายกว่ารองพื้นรู้สึกก็คือจะใช้นิ้ว แล้วก็เกลี่ยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขามันจะไม่ได้ปกปิดดีมากนะ แต่ว่าที่ชอบก็คือพอเวลาผ่านไประหว่างวันเนี่ยน่าจะฉ่ำๆนิดนึงแบบ เหมือนกับว่าดู glow glow สุขภาพดี แต่ว่าสำหรับคนหน้ามันอาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเออมันจะดูมันๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จุ๊บแบบหน้าไม่ค่อยมันหน้าแห้งก็ตัวนี้โอเค อืม ใช้ทุกวันเลย แล้วก็คอนซีลเลอร์ที่ใช้ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นตัว อ่า ของ Make Up Forever ค่ะ จะเป็นตัวนี้ เป็นอ่า full cover ค่ะของ Make Up Forever ตัวนี้จุ๊บใช้เบอร์สี่นะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีม เป็นหน้าตาแบบเป็นหลอดบีบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบีบออกมา ตึ๊ดๆ แล้วก็เอามาแตะ ก็คือที่ชอบตัวนี้ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันอ่าหนา คือมันปกปิดได้ดีมากกว่าตัวอื่นเยอะแยะที่เคยลองมาอย่างเงี้ยค่ะ ตัว full cover นี่ปกปิดดีจริงๆสำหรับจุ๊บใช้กับ หน้าตรงที่เป็นกระอย่างเงี้ยค่ะ คือจะปิดดีกว่าตัวอื่น ซึ่งบางทีลองแล้วตัวอื่นมัน ปิดไม่มิดอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นแป้งค่ะ แป้งตอนนี้ใช้แป้งฝุ่นของ Cover Mark ค่ะ รุ่น Finishing Powder อี เจ คิว Cover Mark เนี่ยเป็นเอ่อแป้งฝุ่นที่เนื้อดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพง ตัวนี้น่าจะสักเอ่อสามสี่ร้อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็กรัมเยอะมากเป็นกระปุกใหญ่ขนาดนี้ ก็คือใช้เซตเอ่อรองพื้นเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ เอ็น สอง นะ จะออกเหลืองนิดนึงเงี้ยค่ะ ก็คือ เป็นตลับกลมๆแบบเนี้ย แล้วก็มีพัฟอย่างเงี้ยมาให้ โอหล่น ก็คือจะประมาณว่า ใช้แค่เซตรองพื้นเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ตอนนี้เลิกใช้ Laura Mercier ไปเพราะว่ามันหมด ก็เลยใช้ตัวนี้แทนเพราะว่ามันถูกดีด้วย แล้วก็คุณภาพดี ไปลองกันดูเขามีหลายรุ่นนะสำหรับตัวเอ่อ Cover Mark เนี่ยค่ะ ไปดูที่เคาน์เตอร์เขาเอา ราคาไม่แพง แล้วก็ตัวแป้งผสมรองพื้นที่ตอนนี้ใช้ทุกวันตัวนี้จะเป็นของเดจาวูค่ะ เป็นเดจาวูสีม่วง เป็นรุ่นที่พับเยินมาก เป็นแป้งผสมรองพื้นอย่างนี้ก็คืออาจจะใช้ปิดตรงที่เป็นกระอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ำอีกทีหนึ่งอย่างนี้เนาะ ก็คือจะได้การ cover ที่มากขึ้นอย่างเงี้ย ตัวนี้รู้สึกว่าดีใช้แล้วแบบมันอยู่ของจุ๊บนะจุ๊บหน้าไม่มันไง มันก็จะอยู่ทั้งวันเลยอย่างเงี้ย แล้วก็พกพาง่ายน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเป็นคิ้ว คิ้วจะมี สามชิ้น ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Cover Mark ที่เคยโชว์ไปแล้ว มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย เป็นดินสอเหลา ตัวนี้เป็นเบอร์ อ่า บี อาร์ สาม ค่ะ เข้มที่สุดเลย ก็คือจะเอาตัวนี้ลงคิ้วก่อน แล้วก็จะต่อด้วยตัวที่เป็น ฝุ่นค่ะของ Etude ใช้สีเข้มเหมือนกันน่ะ เขาจะมีแปรงมาให้อย่างเนี้ย แล้วก็เอาแปรงหัวตัดเนี้ยค่ะ นี่แปรงหัวตัด แล้วก็ลงคิ้วไปก่อน ก็คือใช้ดินสอก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้ จากนั้นก็จะเซตด้วย ตัวนี้เป็นอ่า brow คล้ายๆ brow gel อะค่ะ ของ Etude เหมือนกัน เป็นสีเข้มสุดเลย ก็คือมันจะเป็น หัวแบบนี้ ตึ๊ดก็คือเอาไว้หวีคิ้ว แล้วก็จะทรงคิ้วให้มันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเขียนด้วยฝุ่นแล้ว โอเค คิ้ว ต่อไปไปที่ตา อายแชโดว์ที่ใช้ทุกวัน มีอ่า primer ค่ะ ใช้ทุกวันตัวนี้เป็นของ Urban Decay ที่แถมมากับ Naked เนาะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ทุกวันกับตัวนี้ เป็นสอง palette กันตายเลยค่ะ ก็คือจะใช้ทุกวันเลยใช้เอ่อ สำหรับตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็น Natural at Night ของ Too Faced ค่ะ เป็นหน้าตาอย่างนี้ ก็คือสีที่ใช้บ่อยคือสีนี้จะเห็นว่ามันแบบแอบบุ๋มไปแล้ว เห็นไหมตัวนี้นะ ก็คือจะใช้บ่อยก็คือจุ๊บจะลงอันเนี้ยค่ะ บางทีก็ลงแค่สีเดียวให้แบบเหมือนกับรองพื้นตาให้มันเป็นแบบสีเอาครีมครีมแล้วก็เขียน liner เลยสำหรับบางวันที่ขี้เกียจแต่งหน้าจริง ๆ แล้วก็ตัวสีเนี้ยสีน้ำตาลอ่อนๆตัวเนี้ยก็จะใช้กับเบ้าตาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้ทุกวันเลย เพราะว่าจูคิดว่า หน้าจูอย่างเงี้ยสีน้ำตาลน้ำตาลทองอะไรเงี้ยมัน ไปรอดกว่าสีอื่นก็เลยจะใช้อันนี้บ่อย เอ่อสำหรับอายแชโดว์ของ Too Faced นะคะ เนื้อเขาคุณภาพดีอืมติดทนนานแล้วก็สีสวยค่ะ ยังไงเขามีแพ็กเกจอย่างเงี้ยหลาย ๆ อันเลยทีเดียวก็คือจะเป็นแบบ natural natural at night smoky อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า romantic หรืออะไรไม่รู้หลายอย่างก็คือลองไปดูที่เคาน์เตอร์เขาดูค่ะ ก็คือคุ้มเลย มีสีเยอะแยะ แล้วก็เขาจะมีวิธีการแต่งมาให้ด้วย ข้างๆ มันจะเป็นการ์ดอย่างเงี้ย ตุ๊ดๆเห็นนะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นการ์ด แต่ว่าไม่มีแปรงนะ แล้วก็ไม่มีกระจกด้วย ก็คือสามารถแต่งได้ตาม ลุคที่เขา สอนมาในการ์ดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะได้ตามนั้นเลย ต่อไปก็คือจะเป็นตัวนี้ อ่า palette eyeshadow กันตายเหมือนกันตัวนี้เป็น Naked ค่ะ Naked One ใครๆก็มีมั้ง นี่ ก็คือจะเป็นตัวนี้ สีที่ใช้บ่อยนะคะ ก็จะเป็น Dark Horse ค่ะ Dark Horse กับ Buck แล้วก็ Naked ประมาณเนี้ย ก็คือจะใช้ตัวนี้บ่อยก็คือสีน้ำตาลใช้แบบบางทีก็ทาทั่วตาสีเดียวไปเลยอะค่ะ แล้วก็ Buck ตัวนี้ก็คือจะใช้เอ่อตรงเบ้าตาแล้วก็ Naked จะแบบไฮไลท์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้ทุกวันเลยเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ได้ประโยชน์นะ มันมีหลายโทนมีโทนดำโทนเทาอะไรทำ smoky ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อคุณภาพดีสำหรับใครที่ต้องการ palette ที่ใช้ได้ทุกวันตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกัน โอเคจุ๊บชอบ Naked หนึ่งมากกว่า Naked สองนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าชอบสีมันมากกว่า ตาอายแชโดว์ผ่านไปต่อไปจะเป็นอ่า ตัว อายไลเนอร์ค่ะ อายไลเนอร์ตัวนี้จะมีดินสอกับปากกา ดินสอจะเป็นตัวนี้ เป็นของบีซูค่ะบีซูเป็นหมุนๆอย่างนี้เป็นดินสอรุ่น Super Tattoo Pencil Eyeliner ค่ะ ก็คือตัวนี้ติดทนนานปั่นจักรยานไม่เลอะไม่ไหลอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าจุ๊บจะใช้ตัวนี้เขียน ตรง waterline ด้านใน แล้วก็จะใช้ตัว เขียนตรงเปลือกตาด้านบนค่ะ แต่ว่าเปลือกตาด้านบนจะใช้น้ำทับไป ตัวนี้เป็นของบีซูเหมือนกันใช้ทุกวันเลย วันนี้ก็ใช้อยู่ ก็คือจะเป็นหัวอย่างเงี้ย หัวพู่กัน ซึ่งดำสนิทติดทนนาน อืม ไม่ลบเลือนไม่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ไปปั่นจักรยานยังไม่เลอะเลยอะคิดว่าแบบสองตัวนี้ in love รักมากก็คิดว่าจะซื้อใช้ต่อไป อันนี้ประมาณแท่งที่สี่แล้ว ก็อันนี้เพิ่งเริ่มใช้ประมาณแท่งแรกแต่ว่าก็ประทับใจเหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำนะคะ แต่ว่าตัวดินสอเนี่ย ใช้มาสี่ห้าแท่งแล้วรู้สึกชอบมากเลย โอเค ต่อไปเป็นมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าตัวโปรดตอนนี้ก็คือจะเป็น Lash Architect โฟร์ ดี ของ L'Oreal หัวเป็นอย่างนี้ เคยเห็นกันแล้วมั้งตัวนี้เขาเด่นดังอยู่ อย่างนี้ ที่ชอบก็เพราะว่ามันทำให้ขนตา เซตให้ขนตางอนค่ะ แล้วก็มีสีดำสนิท แล้วก็ไม่เลอะเลือน กันน้ำ ตาจุ๊บมันตอนปั่นจักรยานมันก็ไม่เลอะนะ ก็คือมันไม่เป็นแพนด้าเลยใดๆอ่ะรู้สึกว่ามันดีมากปัดแล้วก็ขนตาหนาขึ้น ยาวขึ้นยกขนตาให้งอน แล้วก็ดำสนิทไม่เลอะเทอะอืมตัวนี้แนะนำราคาไม่แพงนะคะของ L'Oreal บางทีมาสคาร่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็ดีนะ แต่ว่า บางทีมันแพงแบบแปดร้อยเก้าร้อยอย่างเงี้ยใช่ปะเวลาเราใช้แป๊บเดียวมันแห้งแล้วว่ามาสคาร่าก็เลยส่วนมากจะซื้อแนว L'Oreal หรือว่า Maybelline อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เปลี่ยนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคตาไปแล้วต่อไป ต่อไปเป็น แก้มไหม แก้ม แก้มที่ใช้ทุกวันจะเป็นชูเอมูระค่ะ ตัวนี้เป็นชูเอมูระ Glow On ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าสี เอ่อ Pink สามสามห้า Pink สามสามห้าจะเป็นสีเอ่อชมพูค่ะ ชมพูอ่อนๆ อย่างนี้เลย ก็คือมันไม่มี shimmer ใดๆ แล้วก็เป็นสีอ่อนมากๆเลย สามารถปัดได้ทุกวัน ปัดแล้วปัดอีกมันก็จะไม่ มันคือจะมันไม่แดงเกินไปอ่ะเราก็ใช้การค่อยๆปัดเพิ่มเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใช้ทุกวันเลย ไม่ว่าจะแต่งหน้าสีอะไรจะก็ปัดแก้มสีนี้ อืม รู้สึกว่ามัน work มากๆเลย คือแล้วมันก็ไม่มี shimmer ด้วย ไม่ทำให้คนที่หน้ามันมันดูมันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย อ่า bronzer ค่ะ bronzer ตัวที่ใช้ทุกวันเลยเป็น NARS Laguna เหลือแค่นี้แล้ว เป็นตัวโปรดก็คือมันเข้ากับสีผิวเราได้ดี แล้วก็ไม่ได้ดูดำหรือว่าแดง หรือว่าน้ำตาลจนเกินไปเงี้ยค่ะ ใช้ shading แล้วก็เอ่อทำกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงสันจมูกก็ NARS Laguna ใช้บ่อยมาก ทุกวันจนฮิตแพนไปแล้วขณะนี้คิดว่าเดี๋ยวคุณจะต้องซื้อใหม่ เอ่อต่อไปค่ะ ตัวเกือบหมดละเกือบหมดละ ก็คือไฮไลท์ ไฮไลท์ตัวนี้ตัวโปรดคือ Soft and Gentle ของ แม็ก ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ วิงวิง ตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่วิงทีเดียวทำให้หน้า glow glow ดูบลอนด์แต่สำหรับคนหน้ามันไม่แนะนำเพราะว่ามันจะอาจจะวิงเกินไปนะคะยังไงลองไป test ที่เคาน์เตอร์ดูก่อนว่าสีของเขาเป็นยังไง แต่ว่ามันมันวิงจริงๆอ่ะมันบลอนด์มากๆเลยอย่างเงี้ย ตัวที่ คือสำหรับคนหน้ามันมันอาจจะดูมันเกินไปไงยังไงลองไปลองกันก่อนเนาะ เรียบร้อยหมดแล้วสิ่งสุดท้ายลิปสติกที่ใช้ทุกวัน แต่ว่าวันนี้วันนี้ไม่ได้ทาค่ะ วันนี้ทาเป็นอของ Make Up Forever แต่ว่าตัวที่ใช้ทุกวันเลย จะคือตัวนี้ เป็นออก nude nude ตัวนี้เป็น Little Darling ของ NARS ค่ะ ตัวประจำใช้ทุกวันใช้จนเหลือแค่นี้แล้วก็คือเอ่อที่ชอบก็คือเพราะว่าเป็นสีที่ทาง่าย ทาได้กับทุกลุคเลย แล้วก็ไม่ได้ซีดจนดูป่วยจนเกินไป แล้วก็ไม่ต้องใช้พู่กันทาได้เลย หยิบออกมาทาบนรถไฟฟ้าได้เลยไม่เลอะแน่นอน แล้วก็ดูดีด้วยมันจะดูแบบปากดูสุขภาพดี แล้วก็มีมันๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มันไม่ได้ gloss มากกูไม่ค่อยชอบ gloss นะ เพราะว่ามันเหนียว ก็ตัวนี้เลยรัก love มาก แล้วก็เดี๋ยวหมดต้องไปซื้อใหม่ หมดแล้ว โอเค หมดแล้วค่ะสำหรับเครื่องสำอาง everyday look ของโจ๊กอย่างนี้ไว้ว่าหลังจะมาทำ how to ให้ดูแต่ว่า how to เนี่ยอาจจะเบื่อกันแล้วเพราะว่าจิ๊บทำบ่อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยลองมาแนะนำเครื่องสำอางดูที่ใช้ทุกวันแล้วก็คุณภาพดี ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันตามเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาได้เลย โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอให้สนุกกับวันเสาร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl.